บริเวณด้านข้างท้องสนามหลวงหน้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร มีสถาปัตยกรรมสำคัญแห่งหนึ่ง โดดเด่นสะดุดตาด้วยตัวอาคารสีแดง ชวนให้เข้าไปเยี่ยมชมความงดงาม นั่นคือตึกถาวรวัตถุ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าตึกแดง อาคารก่ออิฐถือปูนทาสีแดงหลังนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาพระฤกษ์เมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2439 โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นถาวรวัตถุที่คงทนถาวร ใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญพระราชกุศลในงานพระเมรุ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร เมื่อเสร็จงานก็จะพระราชทานอุทิศถวายเป็นสังฆิกะเสนาสสำหรับมหาธาตุวิทยาลัย ให้เป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนของพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกายสืบไป กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย